สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Weekly ครับรายการที่จะสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองในสัปดาห์ที่ผ่านมาและรวมไปถึงครับการคาดการณ์ราคาทองที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ฟังจะอยู่กับผมพีพีรพงศ์ครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วนะครับก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
ให้ทองเป็นของขวัญวันแต่งงาน ต้องให้ทองออสสิริสตัวแทนความรักความปรารถนาดี ทองแท้ 96.5% น้ำหนัก 0.3 กรัมถึง 2 บาท เริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นนะครับเรามาติดตามถึงความเคลื่อนไหวของราคาทองล่าสุดกันก่อนครับภาพรวมในส่วนของราคาทองไทยนะครับอ้างอิงสมาคมค้าทองคำนะครับทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับล่าสุดครับรับซื้อคืนที่ 34,000 ครับขายออกอยู่ที่ 34,100 บาทครับขณะที่ในส่วนของราคาทองออสสิริสครับรับซื้อคืนอยู่ที่ประมาณ 34,015 บาทครับขายออกอยู่ที่ 34,065 บาทตรงนี้นะครับอ้างอิงในส่วนของราคา Gold Spot อยู่ที่ประมาณ 1,987 เหรียญนะครับนี่เป็นภาพรวมนะครับอ้างอิงเวลาบ่าย 3:03 น.ครับมาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองในระหว่างสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนครับภาพรวมแล้วนะครับราคาทองนะครับตั้งแต่เปิดสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 23 นะครับจนถึงวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคมครับภาพรวมนะครับทิศทางราคาทองเนี่ยมีสัญญาณปรับตัวร่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยนะครับผมจนไปทำโลต่ำสุดไว้ในวันอังคารนะครับที่ 24 นะครับที่ประมาณ 1,953 เหรียญก่อนที่จะมีการปรับตัวขึ้นนะครับแล้วก็ พยายามทดสอบแนวต้านประมาณ 2,000 เหรียญเนาะในช่วงของปลายสัปดาห์นะครับตรงนี้ก็เป็นภาพรวมในส่วนของสรุปความเคลื่อนไหวของราคาทองคำในตลาดโลกมาดูในส่วนของราคาทองไทยกันบ้างครับราคาทองไทยนะครับถือว่านะครับมีการปรับตัวทำจุดต่ำสุดระหว่างสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ 33,700 นะครับสูงสุดระหว่างสัปดาห์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 34,200 นะครับเท่ากับว่านะครับแก็บส่วนต่างนะครับของสัปดาห์นี้นะครับ มีแก็บอยู่ที่ประมาณ 500 บาทนะครับใครนะครับจับจังหวะซื้อในราคาที่ถูกที่สุด 33,700 ได้เนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสนะครับขายเก็งกำไรในมากกว่า 300 ถึง 500 บาทเลยทีเดียวนะครับถ้ามาขายในช่วงของวันศุกร์ที่ราคาทองคำแท่งเนี่ยขายรับซื้อขึ้นอยู่ประมาณนะครับ 34,000 นะครับผมนะก็เป็นภาพรวมนะครับความเคลื่อนไหวของราคาทองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและราคาทองคำล่าสุดครับตรงนี้นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับความเคลื่อนไหวของราคาทองนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผมนะภาพรวมแล้วนะครับ ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีนะครับภาพรวมนะครับถือว่าราคาทองเนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะฮะในช่วงของต้นนะครับปี 2023 เห็นไหมครับราคาทองเนี่ยมีการทะยานปรับตัวนะครับ ต้นปีเนี่ยเราเห็นอยู่ที่ประมาณ 29,700 นะครับก่อนที่จะไปแตะบริเวณ 34,000 นะครับขณะที่ในส่วนของความเคลื่อนไหวตลอด 5 ปีนะครับทองไทยนะครับมีทิศทางปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนครับ sideway up มาตลอดครับนั่นหมายความว่าอะไรครับในระยะยาวทองคำนะครับก็ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่ในส่วนของราคาทองไทยนะครับผมนะฉะนั้นนะครับหากย้อนกลับไปได้นะครับผมนะผมน่าจะไปซื้อทองนะครับตั้งแต่ปี 2019 เลยนะครับผมเพราะว่าราคาเนี่ยเกือบขยับมาเกือบเท่าตัวเลยนะครับผมนะตรงนี้นะครับถ้าใครมีถือไว้ก็ยินดีด้วยครับใครยังไม่มีถือว่านะครับก็ยังคงถือได้อยู่เพราะว่าแนวโน้มนะครับภาพใหญ่ก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับตอนนี้ก็เป็นในส่วนของสรุปภาพรวมทิศทางราคาทองคำครับมาต่อกันที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองที่ต้องติดตามกันในสัปดาห์หน้าครับมีอะไรบ้างครับ1เลยนะครับต้องติดตามในส่วนของนะครับสงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสครับว่าระดับสงครามเนี่ยนะครับจะขยายวงกว้างนะครับไปสู่ภูมิภาคอื่นๆนะครับในตะวันออกกลางเพิ่มหรือไม่ระดับความรุนแรงของสงครามเนี่ยจะมีเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับการโจมตีนะครับในภาคพื้นดินนะครับจะรุนแรงแค่ไหนปัจจัยดังกล่าวเหล่านี้นะครับหากภาพรวมแล้วนะครับเร็วร้ายขึ้นตึงเครียดขึ้นครับแน่นอนครับว่าทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยน่าจะคงได้รับแรงหนุนขึ้นต่อนะครับมีหนำซ้ำอาจจะทะลุ 2,000 เหรียญขึ้นไปได้ครับแต่นะครับในตรงกันข้ามหากระดับสงครามที่จะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านะครับนะฮะส่อแววคลี่คลายลงนะครับหรือนะครับมีข่าวนะครับกลับมาเข้าสู่วงเจรจาเมื่อไหร่ตรงนี้เองครับทองพร้อมที่จะลงทันทีนะครับยก case study เหมือนกรณีนะครับระหว่าง สงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับผมนะขึ้นมาเมื่อไหร่นะครับเมื่อพอถึงจุดเข้าจุดเจรจาหรือคลี่คลายปุ๊บทองลงเมื่อนั้นตรงนี้อยากจะให้ระวังนะครับขาซื้อนะครับซื้อได้ครับแต่ต้องตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะครับขณะที่ในมุมของดอลลาร์นะครับปกติแล้วนะครับดอลลาร์นะครับจะเคลื่อนไหวผกผันกับราคาทองเมื่อไหร่ก็ตามที่ดอลลาร์นะครับมีทิศทางปรับตัวแข็งค่านะครับหรือ bond yield เนี่ยนะฮะทองมักจะปรับตัวย่อนะครับแต่ตอนนี้นะครับทุกสินทรัพย์ปรับตัวขึ้นพร้อมกันหมดเลยนะครับผมนะฉะนั้นนะครับดอลลาร์ตอนนี้แทบจะไม่มีผลกับทองเลยมีนิดเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็ drive มาในภาพรวมของสงครามมากกว่านะครับจะเห็นว่าดอลลาร์ครับแข็งค่านะครับในรอบ2สัปดาห์ทองก็ไม่ลงเท่าไหร่นะครับผมเพราะปัจจัยก็ยังเป็นปัจจัยในเรื่องของสงครามตรงนี้อยากจะให้ติดตามต่อนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างครับว่ามีอะไรที่ต้องติดตามกันบ้างหนึ่งเลยนะครับผมนะสัปดาห์หน้านะครับก็เริ่มตั้งแต่นะครับเข้าสู่นะครับวันจันทร์ นะครับที่30ตุลาคมนะครับตัวเลขเศรษฐกิจ ที่สำคัญเนี่ยไม่มีนะครับผมวันอังคารครับข้ามเป็นวันอังคาร วันอังคารไม่มีก็จะมีในส่วนของ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคครับเวลา 3 ทุ่มครับของอเมริกา ตรงนี้โฟกัสให้ดีครับ ถ้าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยมันสูงขึ้นก็หมายความว่าไงฮะ ก็นะครับภาพรวมเศรษฐกิจในมุมนักลงทุนเนี่ยก็น่าจะดีอยู่นะครับผมตรงนี้อาจจะเป็นแรงหนุนนะครับ อาจจะเปิดช่องให้เฟดนะครับสามารถนำปัจจัยดังกล่าวเหล่านี้นะครับหนุนนำขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือคงอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงขึ้นได้นานขึ้นได้ ตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยลบต่อทองคำ นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของอเมริกามันแย่มากเนี่ยตรงนี้เองครับ ก็อาจจะไปทำให้ความแข็ง เขาเรียกว่าอะไรความมั่นใจที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยมันลดลงหรือ drop ลง ตัวนี้อาจจะเป็นหนุนทองนะครับมาต่อกันที่ในส่วนของวันพุธนะครับที่ 1 พฤศจิกายนครับก็มีในส่วนของนะฮะ manufacturing PMI แล้วก็นะครับตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ของอเมริกา ตัวนี้ก็โฟกัสให้ดีครับ2ตัวเลขนี้นะครับสำคัญช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับช่วง วันพฤหัสครับก็จะมีในส่วนของนะครับตัวเลขขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของอเมริกานะครับวันศุกร์นะครับมีตัวเลข non-farm นะครับตัวนี้เองครับ โฟกัสให้ดีนะครับผมถ้าแนวโน้มตลาดแรงงานนะครับตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดการณ์และสะท้อนถึงภาวะตลาดแรงงานแข็งแกร่งอยู่นะครับตรงนี้เองครับก็จะสามารถนะครับเป็นเหตุผลให้เฟดนะครับอาจจะสามารถนะครับที่จะไปประกอบตัดสินใจเพื่อพิจารณาการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อ หรือคงอัตราดอกเบี้ยในระดับนานในระดับสูงที่นานขึ้น ตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยลบทองนะครับแต่กลับกันครับ ถ้าตัวเลข non-farm ตัวเลขแรงงานออกมาแย่นะครับตัวเลขต่ำมากนะครับในรอบหลายเดือนเนี่ยตรงนี้เองครับก็อาจจะทำให้ เฟดนะครับอาจจะชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปก่อนนะครับเพราะว่า นะครับสัญญาณทางด้านตลาดแรงงานแย่ลงนะครับตรงนี้จะเป็นปัจจัยนะครับ บวกทองทันทีนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักนะครับ สุดท้ายนะครับสรุปนะครับก็จะมีตัวเลขที่ต้องติดตามกันนะครับผมนะฮะก็เริ่มตั้งแต่นะครับผมวันอังคารวัน พุธพฤหัสศุกร์ครับสำคัญหมดเลยแฟ้มแดง High Effect ต่อตลาดนะครับนี่ก็เป็นปัจจัยคร่าวๆในส่วนของฟันมุมตัวเลขเศรษฐกิจมาดูในส่วนของทิศทางนะครับดอกเบี้ยสหรัฐกันบ้างครับแน่นอนครับว่าดอกเบี้ยสหรัฐล่าสุดเนี่ยยังคงเคลื่อนไหวที่ระดับ 5.25 ถึง 5.50 นะครับผมนะฮะภาพรวมแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับแม้ว่าเฟดนะครับจะส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็ตามครับผมนะฮะอย่างน้อยอีกหนึ่งครั้งภายในครึ่งปีหลังนี้ก็เหลือรอบการประชุมเฟดตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนกับอีกรอบหนึ่งวันที่ 13 ธันวาคมครับแต่นักลงทุนส่วนใหญ่ในตลาดมองว่านะครับเฟดน่าจะจบการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่น่าจะขึ้นแล้วนะครับสะท้อนจากตัวเลขนะครับจาก CME Group นะครับที่มุมมองนักลงทุนในตลาดนะครับตอนนี้นะครับเกือบ 99.99 เลยมองว่านะครับการประชุมเฟดที่จะเกิดขึ้นในเดือน นะครับพฤศจิกายนนะครับวันที่1เนี่ยนะครับเฟดน่าจะนะครับ พิจารณา นะฮะคงอัตราดอกเบี้ยไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของ 13 เดือนธันวาคมเนี่ยนะครับก็คาดว่าเฟดน่าจะคงอัตราดอกเบี้ยอีกนะ 80% มีเพียง 20% ที่คิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ย ฉะนั้นภาพรวมแล้วนักลงทุนมองว่าเฟดไม่น่าจะขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับผมนะก็มาติดตามกันในส่วนของการประชุมหลักนะครับผมนะฮะไม่แน่ไม่นอนนะครับผมอยู่ๆถ้าเกิดนะครับผมส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างแข็งก้าวเนี่ยทองน่าจะได้รับปัจจัยลบตรงนี้ต่อครับแต่นะครับ ถ้าพูดนะครับถึงความมั่นใจที่จะขึ้นลดลงนะครับหรือทำทีว่านะครับอ้างในส่วนของภาวะเศรษฐกิจต่างๆมันเริ่มถดถอยแล้วนะครับทองพร้อมที่จะบวกขึ้นทันทีซึ่งเรามองว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ทองจะขึ้นนะครับผมเพราะว่าเป็นปีที่เฟดนะครับน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับหลังจากตรึงไว้นานไว้แล้วเนี่ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าสู่ไซเคิลลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือดอลลาร์อ่อนแล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือนะครับทองจะปรับตัวขึ้นตาม การ ตามความสัมพันธ์ในแปรผกผันนะครับของดอลลาร์และทองนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมข่าวสารราคาทองครับมาต่อที่ในส่วนของภาพรวมราคาทองคำในมุมทางเทคนิคกันบ้างนะครับภาพรวมแล้วนะครับถือว่าราคาทองเนี่ยนะฮะล่าสุดครับยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นอยู่ครับ Gold Spot ล่าสุดครับอยู่ที่ประมาณ 1,987 เหรียญนะครับในทางมุมเทคนิคแล้ว indicator นะครับกราฟแท่งเทียนนะครับเคลื่อนไหวเหนือกลุ่มก้อนเมฆดาวคุโมะแล้วนะครับผมนะใน time frame ราย 1 วันถือว่านะครับแนวโน้มใหญ่ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผม time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับผมก็ยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่นะครับสังเกตนะครับกราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆตรงนี้นะครับผมเห็นไหมฮะ ฉะนั้นยังไม่หลุดจากกลุ่มก้อนเมฆนะครับยังไม่ใช่ขาลงนะครับ time frame ราย 1 ชั่วโมงก็ปริมๆนะครับผมแต่ยังประคองอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะได้ฉะนั้นนะครับ time frame 3 time frame ยังคง confirm ว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นฉะนั้นนะครับการที่กราฟแท่งเทียนเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับฝั่งที่จะได้เปรียบตลาดนะครับยังคงเป็นฝั่งย่อ buy ฝั่ง buy นะครับยังคงได้เปรียบตลาดนะครับผมนะมันก็จะเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมครับที่กราฟแท่งเทียนฮะเคลื่อนไหวอยู่เหนือกลุ่มก้อนเมฆนะครับฉะนั้นนะครับจังหวะ buy นะครับมันจะมีเคลื่อนไหวในลักษณะ sideway up นะครับย่อลงมาขึ้นย่อลงมาแล้วขึ้นแต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมแต่กลับกันแต่ถ้าหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆเมื่อไหร่นะครับหมายความว่านะครับเข้าสู่ สภาวะขาลงแล้วนะครับเห็นไหมฮะเหมือนกราฟแท่งเทียนเหมือนใน case study ตรงนี้นะครับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเห็นไหมครับที่เขาหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆขาขึ้นมาเป็นขาลงเนี่ยและกราฟแท่งเทียนก็แทงทะลุกลุ่มก้อนเมฆไปไม่ได้นะครับทำให้ภาพรวมราคาทองนี้ก็ปรับมาอยู่ในขาลงมาโดยตลอดแต่ตอนนี้กลับกันครับเขาอยู่บน กลุ่มก้อนเมฆแล้วนะครับฉะนั้นนะครับการย่อ buy นะครับยังคงได้เปรียบตลาดอยู่แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการปรับตัวพุ่งขึ้นของราคาที่มีการปรับตัวพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะฮะต้องพึงระวังให้ดีนะครับผมนะฮะตอนนี้นะครับถ้าดูในส่วนของ Indicator RSI ประกอบตอนนี้นะครับตอนนี้เขาเริ่มเข้าสู่เส้น 70 แล้วนะครับผม หรือเขตที่มีการซื้อสูงหรือ overbought ครับตรงนี้เองครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นครับเมื่อแตะเส้นนี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะเกิดแรงเทขายตามมาครับผมนะฮะเหมือนในช่วงอดีตที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่าแตะเส้น 70 เนี่ย time frame day นะครับส่วนใหญ่ลงหมดเลยครับไม่ว่าจะรอบนี้เห็นไหมครับเห็นไหมฮะตรงนี้บริเวณ 1,983 เหรียญแตะ overbought ปุ๊บนะย่อลงมาย่อลงมาตรงนี้เหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ overbought ปุ๊บก็ย่อลงมาย่อลงมาหลายรอบเลยนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยนะครับที่ time frame day ไปแตะ overbought เห็นไหมฮะเห็นไหมเส้นสีม่วงตัวนี้ก็ไปแตะเส้น 70 นะครับส่วนใหญ่จะลงนะครับผมต้องพึงระวังเอาไว้นะครับผมนะ เปอร์เซ็นต์ร่วงเยอะนะครับผมเราอาจจะเห็นราคากราฟแท่งเทียนเนี่ยขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งก็ได้ครับ อาจจะไปแตะ 2,000 เหรียญหรือ 2,010 เหรียญนะครับแต่ตณจุดนั้นต้องให้ระวังแรงเทขายที่จะตามมานะครับฉะนั้นขึ้นได้ไหมขึ้นได้แต่ให้พึงระวังนะครับผมนะฮะ แต่ผมมองว่านะครับมันน่าจะขึ้นไปอีกสักแท่งหนึ่งนะครับก่อนที่จะส่งสัญญาณลงมาแท่งตรงนี้นะครับอาจจะขึ้นสูงได้ถึงระดับ 2,000 หรือ 2,010 เหรียญก็เป็นได้ครับนะถึงตอนนั้นอาจจะมีการจบนะครับหรือปรับตัวลงมาก่อนนะครับเพราะตามธรรมชาติแล้วนะครับการปรับตัวขึ้นมาเยอะนะครับแน่นอนครับว่าเปอร์เซ็นต์การปรับตัวร่วงเขามีไหมมีนะครับผมฮะเห็นไหมเหมือนรอบนี้นะครับที่ราคาทองมัน boost ขึ้นมาเยอะๆแบบนี้ครับเห็นไหมฮะ แล้วมันก็ปรับตัวร่วงนะครับผมตรงนี้อยากให้พึงระวังให้ดีถ้ามันเข้าสู่เขต overbought แล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันไปยืนเหนือ 2,000 ได้นะครับผม นะปิดเหนือ 2,000 ได้นะครับโอกาสขึ้นต่อก็มีนะครับผมนะฮะมันก็ไม่เสมอไปเหมือนกันนะครับผมถ้ามัน ผมเพียงแค่จะบอกว่าถ้ามันแตะตรงนี้เปอร์เซ็นต์ลงมันสูงนะครับแต่มันก็ไม่อาจจะไม่เป็นเช่นนั้นถ้าเกิดมันไปยืนเหนือ 2,000 เหรียญได้ไม่ไหลนะครับผมตรงนี้เทรนขาขึ้นน่าจะไปขึ้นต่อนะครับและน่าจะไป ในทิศทางนะครับเป้าหมายถัดไปที่ประมาณ 2,020 เหรียญ 2,050 เหรียญอย่างมากน่าจะ 2,070 เหรียญเท่ากับ high นะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ กลับกันนะครับผม 2,000 เหรียญไม่ผ่านวันศุกร์นี้นะครับผมนะฮะ แล้วกลับมาที่ 1970 แล้วก็ยังมองว่ามันน่าจะ sideway ต่อแหละในสัปดาห์หน้านะครับแต่ใน sideway ได้นะครับแต่ว่าพึงระวังว่าอย่าให้หลุด 1953 นะครับการหลุด 1953 ถือว่านะครับมันอาจจะพลิกอยู่ในแดนเป็นขาลงได้ นะครับผมตรงนี้อยากให้พึงระวังและตั้งจุด stop loss เอาไว้ 1,953 เหรียญเห็นไหมครับว่าสัญญาณราย 4 ชั่วโมงมันหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆอาร์โคโมแล้วนะครับผมฉะนั้นฝั่งลงเนี่ยจะกลับมาได้เปรียบตลาดฉะนั้นฝั่ง sell กลับกันนะ buy ได้เปรียบตลาดแต่ว่าถ้าหลุดจากกลุ่มก้อนเมฆจะพลิกมาเป็นฝั่ง sell ที่ได้เปรียบตลาดนะครับขาลงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแน่นอน 4 ชั่วโมงลงtime frame ราย 1 ชั่วโมงก็ต้องลงนะครับตอนนี้นะครับ1953 1970 จะทำหน้าที่เป็นแนวรับไว้นะครับก้อนเมฆกลุ่มนี้จะทำหน้าที่รับเอาไว้นะครับถ้าไม่หลุดนะครับทองก็ยังสามารถขึ้นต่อได้เรื่อยๆ sideway up ขึ้นได้เรื่อยๆนะครับแต่ถ้า 1953 หลุดเมื่อไหร่ครับก็ end game ครับน่าจะปรับตัวร่วงนะครับฉะนั้นนะครับ2ทางเลือกนะครับสัปดาห์หน้าสรุปแล้วนะครับ เราต้องการให้ราคาทองเนี่ยพุ่งทะลุ 2,000 เหรียญไปให้ได้ครับเพื่อปรับตัวอยู่ในทิศทางขาขึ้นต่อโดยนี้มีเป้าหมายที่ประมาณ 2,020 เหรียญ 2,030 เหรียญ 2,050 เหรียญกลับกันนะครับถ้าทะลุไม่ผ่านวันศุกร์นี้ไม่ผ่านนะครับอาจจะมีการย่อของราคาแล้วกลับมา sideway อยู่ในกรอบประมาณ 2,000 เหรียญถึง 1,953 เหรียญนะครับทางนี้หลุด 1,953 เหรียญตั้งจุด stop loss แล้วก็นะฮะน่าจะมารอซื้อกลับนะครับในจุดที่ต่ำนะครับหรือจังหวะ oversold อีกระลอกหนึ่ง นะครับผมนะฮะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1938 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับขาซื้อรอบใหม่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ราคาทองที่จะเกิดขึ้นณช่วงสัปดาห์หน้านะครับกรอบแนวรับแนวต้านนะครับผมคำนวณให้ประมาณนี้นะครับราคาทองไทยอาจจะบวกลบได้50 บาท 100 บาทนะครับผมตามความผันผวนของค่าเงินบาทนะครับตรงนี้คำนวณให้คร่าวๆณเรทบาทวันศุกร์นะครับอยู่ที่ประมาณ 36.22 กว่านะครับผมนะก็ราคาคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคนะครับผมสำหรับใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำแท่งก็ทักแชททักไลน์เข้ามาได้นะครับเราก็จะซื้อ ในราคาที่ถูกกว่าในตลาดได้ด้วยนะครับติดดอยก็สามารถรับทองจริงมาเก็บไว้ได้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริสสแกนเลยครับ